ดีค่ะวันนี้BANNOKKOKNAนะคะ จะชวนกันมาทำปูนแดงนะคะ เพื่อใช้ทาแผลต้นไม้ที่เราทำการตัดแต่งนะคะ ซึ่งวิธีการเราก็จะใช้ปูนขาวเนี่ยค่ะ ที่เราไปซื้อมาจากร้านพวกทั้งการเกษตรวัสดุก่อสร้างอะไร ปูนขาวนี่ก็คือตัว การทำหินนำหินปูนนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตมาเผาให้สุกแล้วก็มีน้ำไปทำปฏิกิริยาแล้วทำให้เป็นผงแห้งที่เรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ คือตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้เขาจะมีฤทธิ์ในการที่จะ กำจัดพวกเชื้อโรคฆ่าเชื้อราแบคทีเรียต่างๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์เป็นด่าง เพราะฉะนั้นก็เลยเราจะต้องด่างเนี่ยมันมีความแรงอยู่ก็เลยต้องมีการฆ่าฤทธิ์ด่างในการที่จะนำขมิ้น เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองนะคะ ก็คือสารประกอบเคอร์คิวมิน ตัวนี้ก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆเหมือนกัน เราจะนำทั้งสองตัวนี้นะคะมาผสมกันแล้วก็มีน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็น ได้รู้ได้เห็น ขมิ้นกับปูนกันทำไมนะคะทำไมโบราณเขาถึงบอกว่าขมิ้นกับปูน เปรียบเปรยว่าไม่ถูกกันเป็นยังไง เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ เราก็จะนำปูนเนี่ยค่ะมาผสมกับขมิ้น เห็นไหมคะว่า ตอนนี้มันเป็นสีขาวกับสีเหลืองเนาะสองสี เราจะทำการคลุกเคล้าเขา ให้เข้ากัน โอ้ จากนั้นเราก็จะทำน้ำนำน้ำนะคะมาละลาย ซึ่งน้ำเนี่ยนะคะอัตราส่วนเนี่ยก็ไม่มีอะค่ะ เราสังเกตเอาว่าเราจะ ให้เขาหนืดขนาดไหน ก็ไม่ควรจะเหลวเกิน เพราะว่าถ้าเหลวเกินเวลาเรานำไปทาแผลต้นไม้แล้วเขาจะไม่ติด เห็นไหมคะสิ่งที่สังเกตเห็น เกิดอะไรขึ้น สีเหลืองจากขมิ้นนะคะ เมื่อมาโดนกับปูนขาวแล้วก็โดนน้ำในการทำละลายเขาจะเปลี่ยนค่ะ จากสีเหลืองกลายเป็นสีแดงขึ้นมา เนี่ยแหละค่ะคือที่มาของคำว่าขมิ้นกับปูน เดี๋ยวไปทาแผลต้นไม้กันค่ะ เนี่ยนะคะ ปูนที่เราทำการผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาภาชนะมาใส่เนี่ยค่ะ หาไม้หาผ้ามาพันเนี่ยค่ะ เพื่อนำไปทากับต้นไม้ที่เราทำการตัดแต่งกิ่งนะคะวันนี้ต้นนี้ต้นชมพู่ค่ะ เราทำการตัดแต่งกิ่งเขานะคะ เนี่ยค่ะ จะมีแผลเนี่ยค่ะ เราก็จะทำการทาบริเวณแผลเนี่ยค่ะ นี่เพราะว่ารอยแผลเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ต้นพืชเนี่ยอ่อนแอ แล้วก็ทำให้เชื้อรา ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฝนด้วยเนาะ จะเข้าไปทำลายเขาได้นะคะ เราก็จะทาเลยค่ะ มีตรงไหนก็ ทาหมดเลย ค่ะ ประหยัดเรียบง่าย สไตล์บ้านนอกคอกนา